สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง แฟนมิชชั่นอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาพาเพื่อนๆไปแกะกล่อง เสื้อฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ อย่างที่คลิปก่อนหน้านี้ผมเคยเอาลงไว้ก็คือ อันนั้นจะเป็นเสื้อของ ทาง warrix นะครับ เป็นเสื้อปฐมบท ครบรอบ 104 ปีฟุตบอลสยามนะครับ ก็ยังไงเพื่อนๆลองกลับไปดูนะครับ ผมเสื้อ สำหรับช่วงนี้ก็จะผมก็จะมาทำ รีวิวเสื้อฟุตบอลนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าโอเค มันมีลักษณะยังไงสวยไหมอะไรต่างๆนะครับ ก็ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ ช่องแฟนมิชชั่นครับ ก็จะมีช่วงของแฟนบอลผมก็จะพาไป เพื่อนๆไปคุยเกี่ยวกับ ฟุตบอลนะครับ แล้วก็ เสื้อกีฬาชุดเชียร์อะไรต่างๆนะครับ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อน เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อนๆอยากจะให้ผมรีวิวอะไรเกี่ยวกับฟุตบอลก็ยังไงก็ ลองแจ้งมานะครับ ผมไม่ได้ ลองทำคลิปถ้าไม่เกิน กำลังความสามารถนะครับ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดู นี่แกะกล่อง เสื้อตัวนี้มันค่อนข้างจะ นานแล้วนะครับ ก็เป็นเสื้อรุ่นของ เนี่ย ศักดิ์ศรีปฐพีไทยนะครับ ของ Grandsport เราจะมาแกะ ครับ เสื้อศักดิ์ศรีปฐพีไทย Grandsport กล่องเขาก็โอเคเลย สีเลือดหมูแล้วก็มีธงชาตินะครับ เป็นปฐพีไทย โดยรอบก็จะมี ชื่อแบรนด์นะครับของ Grandsport แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น Grandsport โลโก้ทีมชาติไทยนะครับ แล้วก็ราคาโอเคนี่ราคากล่องอยู่ที่990นะครับ ก็ยังไงก็ เดี๋ยวเรามาดูกัน แกะนะครับ ครับแกะมาเพื่อนๆก็เป็นเสื้อ Grandsport นะครับข้างในก็จะเป็นรูปชุดนะฮะ กว่าจะร่วมรวมดวงใจไทยเป็นหนึ่งกว่าจะถึง สู่ฝันอันสด สี ที่ตะวันรุ่งที่ทิวาที่ราตรี กว่าเป็นที่ประจักษ์นามแสนเกรียงไกรเสียงเชียร์ไทยสู้สู้สู้ thailand สู้ ให้โลกรู้นามนี้แสนยิ่งใหญ่ ด้วยศักดิ์ศรีปฐพีแห่งชาติไทย ทำลงไว้ความกล้าและภาคภูมิ นี่ก็เป็นบทกลอนของเขานะครับ โอ้ยร่วง ครับรุ่นนี้ผมก็ไปประมูลมาจากในกลุ่มเสื้อฟุตบอลนะครับ ก็โอเคในกล่องมีอะไรบ้าง ในกล่องก็จะมี เสื้อแล้วก็พวงกุญแจนะครับ ไม่ใช่พวงกุญแจเป็นเสื้อตัวเล็กนะไว้ติดกระจกนะครับ แกะมาก็จะเป็นตัวเสื้อนะครับ แล้วก็ในกล่องก็จะมีอะไรล่ะ ก็เสื้อตัวนี้นะครับ ผมก็ประมูลมา มันจะเป็นเสื้อของ พี่โค้ชตะวันศรีปานนะครับ นี่เบอร์10ทีมชาติไทยนะครับชุดนี้ก็อยู่ในน่าจะปี 2016 นะฮะ ปี 2016 นะครับ 2559 นะครับก็ ตอนนั้น Grandsport ยังได้ลิขสิทธิ์ เสื้อฟุตบอลของทีมชาติไทยอยู่นะครับก็นี่เป็นป้าย ทอของ Grandsport นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันทีละจุดนะครับ ป้ายเขาบอก อันนี้ก็ตามงาน screen transfer ทั่วไปนะห้ามรีดบน งานพิมพ์นะครับ นี่ครับก็ด้านในก็ ข้างหลังก็จะมี ป้ายหลังป้ายทอนะครับ ก็จะเป็นเขียนศักดิ์ศรีปฐพีไทยนะครับ เสื้อเป็นเสื้อกึ่งคอ เป็นเสื้อแบบคอปกนะครับ แดงขาวนะครับมีคอปกแล้วก็ ตรงแขนเสื้อก็จะเป็นธงชาติไทยแล้วก็มีลายคาดเล็กน้อยนะครับ โอเค ธงชาติไทยเป็น แบบทอนะครับแล้วก็เย็บติดกับตัวเสื้อนะครับ ค่อนข้างแข็งแรง ตัวเสื้อเองก็โดยรวมนะครับก็จะมี ในส่วนของ ธง เขาเรียกอะไร แผนที่ไม่ใช่แผนที่สิ แสดงตัว แมป ของตัวอะไรอ่ะเรียกไม่ถูกเว้ย นั่นแหละ แผนที่โลกอ่ะ ตัวของ แผนที่ประเทศไทยนะครับก็จะเป็นรูป ด้ามขวานทองนี่นะครับ โอเค ด้านล่างก็จะเป็นมีเขียนว่า Official Product นะครับ 2016 นะครับโอเค ก็เป็นป้ายทอเย็บติดนะครับ ด้านหน้าก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ดูในตะเข็บนี้มีอะไรไหม ก็ไม่มีอะไรก็จะเป็น รายละเอียดป้ายต่างๆข้างในนะครับของ Grandsport ต่อมามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังอันนี้ก็จะมีติด transfer เป็น พี่ตะวันสีปานนะครับ นี่ก็เป็น Grandsport Spirit นะครับ ตัวเบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ transfer นะครับ แบบตรงรุ่นนักเตะเลยนะครับ เบอร์ transfer ของ Grandsport โอเค อันนี้ครับโดยรวมก็ ค่อนข้างแบบคลาสสิกย้อนยุคนะครับ ผมไม่รู้ว่าตอนนั้นก็เจตนาทำย้อนยุคหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดมองตอนนี้มันก็คือเหมือนเป็นเสื้อย้อนยุคก็ใส่ น่าจะสวยครับก็คงผมก็คงไม่ได้เอาไปใส่ก็คงเก็บไว้โชว์นะครับให้เพื่อนๆได้ดูกัน ก็ ไม่มีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยว ผมจะถ่ายภาพรวมๆแล้วก็ให้เพื่อนๆลองดูกันเองนะครับว่า สวย ขนาดไหนนะครับก็ยังไงวันนี้ผมก็ฝากเพื่อนๆเป็น ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับช่องแฟนมิชชั่นนะครับ ช่วงแฟนบอลเราก็จะพูดเกี่ยวกับ การกีฬาหรือทีมฟุตบอลที่เราชอบนะครับว่าเราจะไปตาม เชียร์ข้างสนามหรือเสื้อ limited อะไรต่างๆเราก็จะมาแกะให้เพื่อนดูนะครับ ก็ยังไง วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ